ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อลันเบต นักปั่นจักรยานฝีมือดีชาวอังกฤษ ติดอันดับท็อป สิบ ของโลก ได้มาฝึกซ้อมจักรยาน เพื่อเตรียมเข้าแข่งขันยังประเทศลาว เวียดนาม กัมพูชา และไทย โดยมีตั๋วทัวร์รอบโลกอยู่ในมือ แต่แล้วเขากลับประสบอุบัติเหตุทำให้อลันเบตต้องพักรักษาตัวอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย
Decided to take a year to travel the world away from, I came to firstly to Thailand on the trip and then cycle through uh, Cambodia, Vietnam and Laos. And I had uh, an injury to my leg, so I stopped in Chiang Khong in Chiang Rai.
น้ำใจของคนเชียงของนี่เอง ที่เป็นเหมือนมนต์สะกดให้อลันเบตหลงรักเมืองไทย หลังจากที่ได้อยู่เมืองไทย ได้ฟัง ได้ศึกษาพระราชกรณียกิจของในหลวงอย่างลึกซึ้ง จึงเกิดความประทับใจ
Then the story of the king's dog is fantastic for me. How could a king decide to have a dog from the street? No king in the world or bother to do that. I have the highest level of pedigree. So I knew the king of Thailand was such a, a real human being with a big heart.
โดยเฉพาะเรื่องราวของคุณทองแดง ที่ไม่น่าเชื่อว่า พระมหากษัตริย์ไทยจะทรงอุปถัมภ์สุนัขจรจัดข้างถนน เพราะไม่เคยมีกษัตริย์องค์ใดในโลกจะทำแบบนี้ เพราะถ้าจะทรงเลี้ยงต้องเป็นสุดยอดพันธุ์สุนัขเท่านั้น นั่นทำให้อลันเบตรู้ว่าในหลวงคือบุคคลที่มีจิตใจอันยิ่งใหญ่ จากความประทับใจได้แปรเปลี่ยนเป็นความรักและแรงบันดาลใจ ตั๋วทัวร์รอบโลกของอลันเบตจึงถูกฉีกทิ้ง พร้อมโปรเจกต์ที่ประกาศให้โลกรู้ว่าเขารักในหลวง โดยการจะสร้างสถิติใหม่ ปั่นจักรยานรอบโลกโดยฝรั่งหัวใจไทย
Uh, we have a target of ร้อยสี่สิบเก้าวัน uh, สองหมื่นเก้าพันกิโลครับ
อลันเบตต้องใช้เวลาฝึกนานกว่า สาม ปี พร้อมหาสปอนเซอร์ที่จะช่วยสนับสนุน แต่มันกลับไม่ใช่เรื่องง่าย
To find the sponsor, the main sponsor, and หกร้อยแปดสิบ company say ขอโทษครับไม่ใช่ไม่เอา Most uh, companies think ขอโทษครับ too old สี่สิบห้าปี cannot ไม่ใช่ครับ
หกร้อยแปดสิบ บริษัทที่อลันเบตพยายามติดต่อเพื่อสนับสนุนภารกิจนี้ กลับไม่มีใครสนใจ เพราะคิดว่านักปั่นจักรยานวัย สี่สิบห้า ปีอย่างเขาไม่น่าจะทำได้ แต่ด้วยความมุ่งมั่น เขาจึงหาผู้สนับสนุนที่เชื่อมั่นในสิ่งที่เขาทำได้สำเร็จ ภารกิจครั้งสำคัญเพื่อพ่อหลวงจึงเริ่มต้นขึ้น ด้วยความยากลำบากในเส้นทางหฤโหด หลายครั้งที่คิดจะล้มเลิก เพราะรู้สึกท้อ โดดเดี่ยว ร่างกายก็อ่อนล้าเต็มที ซึ่งถ้าเขาเป็นแค่คนที่พยายามทำลายสถิติโลก คงล้มเลิกกลางคันไปแล้วอย่างแน่นอน แต่อลันเบตก็ตระหนักได้ว่าเขากำลังทำสิ่งนี้ด้วยหัวใจความเป็นไทย
I am attempting the record, firstly for King Rama nine, secondly for Thailand, for Thai people. I feel คนไทย
อลันเบตใช้เวลาปั่นจักรยานรอบโลก โดยใช้เวลา หนึ่งร้อยสิบสาม วัน ระยะทาง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย กิโลเมตร เร็วกว่าสถิติโลกเดิม แปดสิบเอ็ด วัน โดยสิ้นสุดที่กรุงเทพ ณ บริเวณประตูวิเศษชัยศรี พระบรมมหาราชวัง เมื่อวันพุธที่ สี่ สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นสถิติโลกใหม่ที่ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ตราบนานเท่านาน ว่าเป็นการขี่จักรยานรอบโลกในระยะทางที่ไกลที่สุดด้วยระยะเวลาที่สั้นที่สุด และทำด้วยแรงบันดาลใจของคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีต่อพ่อหลวงของคนไทยทุกคน
When I break the record, it's for Thailand, for the king, and I want Thai people to know. ผมรักพ่อครับ.